โอเคครับผมต้องขอกราบสวัสดีทุกคนนะผมวันนี้อยู่กับ Identity VX กับ DeathNote นะผมถ้าเราของ Identity VX DeathNote มีลูกแก้ว อันนี้คือรูปร่างหน้าตาของลูกแก้วนะ ตอนนี้เข้ามาแล้วนะสำหรับลูกแก้ว DeathNote ซึ่งเราสามารถกดรับ ได้นะ สามารถล็อกอินแล้วก็รับของได้เป็นกิจกรรมเหมือน crossover อื่นๆนะครับผม โอเค ตอนนี้เขามี แจกในนี้ด้วยนะทุกคน นี่มีแจกเยอะอยู่นะ แจก2ลูกเลย มีใครแอดมาผมไม่แน่ใจเหมือนกัน โอเครับก่อน อันนี้มีกี่ลูก โอเค ในนี้นะผมมีอารมณ์มาขายผมเอารับของขวัญ ของคนขายของเล่น มีจิตรกร มีนักกายกรรมเนาะ แล้วก็มีสัตว์เลี้ยงผมมาขายเลย เป็นยมทูตเรมกับยมทูตเจลัสนะผม แล้วก็มีเครื่องประดับกล้องเป็นเครื่องประดับของ mechanic จะเปลี่ยนตัวตุ๊กตานะครับผม นะเป็นตัวตุ๊กตามิสะ มีเป็นเซตนะผมเป็นเซต มีเครื่องประดับ มีสัตว์เลี้ยงครบนะผม ซึ่งเดี๋ยวเรามาเปิดกันทุกคน ตอนนี้คือลูกแก้วผมน้อยมาก อยากจะบอกลูกแก้วผมน้อยมาก นี่เขาปรับให้มันเร็วขึ้นไปะเนี่ย มันรู้สึกเร็วขึ้นนะ เขาปรับเอฟเฟกต์ใหม่หรือเปล่า โอเค มีเดโนอะ ลูกแก้วผมน้อยมากอะทุกคน มีแค่แบบ10ลูกเองอะผมไม่ค่อยได้เล่นเลยอะ ขอโทษด้วยทุกคน ลูกแก้วน้อยมาก ทุกคนเคยเป็นอย่างนี้ไหมทุกคน มี9ลูกเองเหรอ เปิดนี้ก่อน โอเค เดี๋ยวเรามา เปิดทั้งหมดเลยทุกคน มีนิดเดียว ฮึบ นั่นไงว่าละ เกลือ ยังไงมันต้องเกลือทุกคน ผมมีน้อยมาก โคตรน้อยอ่ะ เทียบคนอื่นอ่ะ มันแบบเดินเดินน้อยเหลือเกิน ข้างในมีอะไรบ้างเนี่ย มียมทูต ลุก ลุก ลุกอ่านว่ารัก <laughs> อันนี้มิสะ อามาเนะมิสะนะผม มีตัวไลท์นะผม ทนายไลท์
僕は八神ライト。
ทนายหน้าหล่อกว่าเดิมทุกคน ฟัน
夜の神に月と書いて、
ไม่เหยินแล้วทุกคนตอนนี้
ライトと読ませるんです。
แล้วก็มี L L ก็เขียน L อย่างนี้เลยเนาะ <laughs> ง่ายดี Official เขียน L อย่างนี้เลย แล้วก็ มี เครื่องประดับนะผม เครื่องประดับ มีบันทึก เขาเพิ่มบันทึกการได้รับมาด้วยเนาะ แล้วเขามีด้วย ถ้าเปิด ครบ200นะผม จะได้ตัวของตกแต่งนะทุกคน แต่ต้องเปิดเยอะด้วยแหละทุกคน ผมบอกเลยว่าต้องเยอะแน่ๆทุกคน กว่าจะเปิด แต่กิจกรรมรอบนี้ก็อาจจะมันจะมีตัว อันนี้ให้เนาะ ทำภารกิจต่างๆ ทำภารกิจต่อสู้2ครั้ง ก็น่าจะเป็นรายวันปะน่าจะได้ลูกแก้วรายวันหรือเปล่าเนี่ย32 วันเพราะมัน หรือไม่ก็เดี๋ยวมันปลดล็อกเพิ่มผมไม่แน่ใจเหมือนกันแล้วก็มีล็อกอิน7 วันได้อีก3ลูกนะครับผม ประมาณนี้กิจกรรมประมาณนี้นะทุกคน สำหรับตัว DeathNote เนาะ Identity X DeathNote สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆนะทุกคนสวัสดีผมบ๊ายบาย
DeathNote 落としちまった。
僕は新世界の神となる。
エルです。さあ、私を殺してみろ。
目を持ってるミサの方が強いもん。